ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับต้องให้เครดิตเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าทางด้านต่อพิฆาต พีทีประจวบ fc สอดที่จะเปลี่ยนแม่ทัพคนใหม่เข้ามาร่วมทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับแม้ที่จะแพ้เมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งในเกมสุดท้ายไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่า พีทีประจวบ fc ครับก็ยังคงรอดตกชั้นเนื่องจากสมุทรปราการซิตี้กลับเปิดบ้านแพ้ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งทำให้เคียสมุทรกลายเป็นทีมที่สามต่อจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี และสมุทรปราการซิตี้ที่ต้องร่วงตกชั้นไปเริ่มต้นกันใหม่ในลีกรองซีซั่นหน้าแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับจากการลดตกชั้นหนนี้ของต่อพิฆาตจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ที่คาดว่าน่าจะมีการแยกทางกับทางด้านโค้ชหลังอิสระศรีเทโลซึ่งผลงานช่วงปลายปีซีซั่นยังไม่เข้าเป้าหมายที่ผู้บริหารวางเอาไว้ทำให้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแยกทางกันเกิดขึ้นเลยครับโดยทั้งนี้ครับกุนซือที่จะเข้ามาทดแทนอดีตผู้ช่วยผู้สอนของทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคของอากิระนิชิโนะและผ่านการคุมทัพมาหลายทีมในไทยลีกอาทิเช่นชัยนาทฮอร์นบิลอาร์มี่ยูไนเต็ดรวมไปถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดบีจะกลายเป็นกุนซือหนุ่มที่อายุไล่เลี่ยกับโค้ชหลังซึ่งเป็นแม่ทัพที่หลายทีมครับเฝ้าติดตามการกลับมาการทำงานของเขาอีกครั้งเลยครับโดยทั้งนี้ครับคาดว่าเอ็ดโค้ชรายนี้ครับน่าจะมีการพูดคุยกับผู้บริหาร พีทีประจวบ fc ในเร็ววันนี้ครับหลังตกเป็นเป้าหมายมาอย่างยาวนานหากไม่มีอะไรผิดพลาดครับเขาน่าจะกลายเป็นกุนซือคนใหม่ในแดนสามอ่าวสเตเดียมพวกเราสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมากันต่อกันที่สมุทรปราการซิตี้กันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาดามเจี๊ยบขอโทษแฟนบอลสมุทรปราการเลยครับที่ไม่สามารถพาทีมอยู่รอดได้และพร้อมที่จะประกาศว่าชัดเจนไม่ขายทีมอย่างแน่นอนและเสียใจครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมที่ต้องตกชั้นและขอพักทำใจสักระยะหนึ่งก่อนที่จะไตร่ตรองแผนสู้ศึกลีกรองซีซั่นหน้าและเตรียมที่จะหาผู้สปอนเซอร์ใหม่เข้ามาสนับสนุนทีมนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับมาดามเจี๊ยบครับกรรมการบริหารของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ได้ออกโรงมาขอโทษแฟนบอลที่ไม่สามารถพาทีมให้อยู่รอดได้และยอมรับเลยครับว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมและยืนยันจะไม่ขายทีมอย่างแน่นอนส่วนเรื่องดังกล่าวครับหลังจบเกมที่นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แพ้คาบ้านให้กับเชียงรายยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งจนทำให้ทีมตกชั้นไปในฐานะทีมอันดับสิบห้าโดยทางด้านมาดามเจี๊ยบครับออกมายอมรับเลยครับว่าตัวเธอในฐานะคีย์แมนบริหารทีมเสียใจกับการตกชั้นของทีมพร้อมขอโทษแฟนบอลทุกคนที่ไม่สามารถพาทีมลดตกชั้นได้ต่อจากนี้ไปครับขอทำใจสักระยะเพราะเสียใจมากและโดยสิ่งที่เธอสามารถยืนยันได้หนึ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแฟนบอลก็คือจะไม่ขายทีมทิ้งอย่างแน่นอนเหมือนที่มีกระแสข่าวออกมาไปก่อนหน้านี้ครับเพราะจะทำทีมต่อไปอย่างแน่นอนแต่คงต้องเร่งหาสปอนเซอร์เข้ามาช่วยสนับสนุนทีมที่ผ่านมาครับปัญหาเกิดขึ้นเพราะเรื่องงบประมาณการทำทีมที่ไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนนั่นเองแหละครับ ที่ประเด็นที่สามครับก็ต่อกับสมุทรปราการซิตี้กันเลยครับเมื่อยืนยันไม่ขายทีมแต่ยืนยันไม่ได้ว่านักเตะจะไปหรือไม่ครับมีความเป็นไปได้ตามคาดหมายเช่นกันครับหลังเคียวสมุทรสร้างปาฏิหาริย์ไม่สำเร็จในการหนีตกชั้นนัดสุดท้ายครับแข่งเกือบยกทีมอาจจะตกเป็นเป้าหมายการสืบทัพของทีมไทยลีกรองและน้องใหม่ทันทีเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่สมุทรปราการซิตี้ทำภารกิจหนีตายไม่สำเร็จโดยพลาดท่าแพ้คาบ้านต่อลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมาส่งผลให้เป็นหนึ่งในสามทีมร่วมกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี และเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่ต้องจบชั้นสู่ไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าแหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทีมข่าวของเว็บไซต์บอลไทย ดอท คอม ครับต้องให้เครดิตและอ้างอิงจากเว็บไซต์นี้อีกครั้งครับได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวภายในทีมเลยครับว่ามีนักเตะเคียวสมุทรหลายรายครับที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้และสามารถย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวซึ่งในตอนนี้ครับมีหลายสโมสรเริ่มติดต่อทาบทามเพิ่มทีมเลยครับรวมถึงนักเตะที่ยังไม่หมดสัญญาทางสโมสรเองก็พร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอจากทีมต่างๆเช่นกันเลยครับแต่อย่างไรก็ดีครับเนื่องจากในฤดูกาลหน้าครับทางทีมจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่โดยมีกลุ่มทุนจากไทยและต่างประเทศคือแสดงความสนใจที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์แต่หลังจากพลาดท่าตกชั้นไปต้องดูดูกันต่อไปครับว่ากลุ่มทุนต่างๆจะมีความสนใจหรือไม่แต่สิ่งที่แน่นอนแล้วครับก็คือนักเตะในซีซั่นนี้ทั้งไทยและต่างชาติจะย้ายออกไปเกินกว่าครึ่งทีมอย่างแน่นอนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันที่ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อผู้จัดการทีมของชลบุรี เอฟ ซี ออกมายอมรับเลยครับว่ารูปเกมสู้ไม่ได้จริงๆหลังบุกไปพ่าย บี จี ปทุมยูไนเต็ดสี่ประตูต่อหนึ่งและพร้อมเปิดเผยเลยครับว่าพอใจที่จบอันดับที่เจ็ดแม้ไม่ได้เป็นไปตามเป้าและขอก้าวต่อไปก็คือซิวแชมป์ลีกครับให้ได้ตามที่ต้องการเลยครับโดยหลังจบเกมดังกล่าวการแข่งขันของศึกลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สามสิบ เกมสุดท้ายของฤดูกาลครับชลบุรี เอฟ ซี มีคิวบุกไปเยือน บี จี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งรูปเกมในนัดนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านจบสกอร์ได้เฉียบขาดมากกว่าก่อนที่จะจบเกมด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านบิ๊กบอลสิงห์ศศิสิงห์เจ้าทองครับผู้จัดการทีมของชลบุรี เอฟ ซี ครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับโดยชื่อหนานบิ๊กบอลครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าก่อนอื่นก็ยินดีกับ บี จี ด้วยนะครับเขาสมควรเป็นผู้ชนะสกอร์ที่ออกมาเราพูดอะไรมากไม่ได้สู้เขาไม่ได้จริงๆและเกิดจากความผิดพลาดของตัวผู้เล่นเราเองก็ต้องกลับไปแก้ไขกันต่อไป แต่อย่างไรก็ดีครับเราจบอันดับที่เจ็ดก็เป็นเลขตัวเดียวแต่ยังไม่เป็นไปตามที่เป้าที่วางเอาไว้คือหนึ่งในห้าแต่ก็พอใจระดับหนึ่งครับเป้าหมายต่อไปเราต้องโฟกัสไปที่รอบรองลีกครับในวันที่ ยี่สิบห้า นี้และก็พอมีเวลาให้เตรียมทีมพักประมาณ สี่ถึงห้า วันและกลับมาเตรียมทีมตั้งใจฝึกซ้อมกันใหม่และเราก็ต้องการคว้าแชมป์ให้ได้เช่นกันแหละครับและส่วนฤดูกาลหน้าครับแน่นอนเลยครับว่าเรายังยึดแนวทางของเราต่อไปเน้นดาวรุ่งเหมือนเดิมและทุ่มกับต่างชาติให้มากขึ้นเช่นเดิมเลยครับโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของศึกไทยลีกครับ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศชลบุรี เอฟ ซี ครับก็จะพบกับ พี ที ประจวบ fc ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับณ สนามม.ธรรมศาสตร์รังสิต เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ